ก็อ้อครับทุกคนขอกราบสวัสดีครับทุกคนนะครับ คือ วันนี้ผมก็จะมาเปิดช่องใหม่ครับ คือแบบว่าไม่ไม่ใช่แบบว่าเปิดช่องใหม่ คือช่องอ่ะสร้างมานานแล้วครับแต่ผมว่า ทำแต่เกี่ยวกับคลิปเกมแล้วผมเบื่อมา มาทำคลิปแบบนี้บ้าง วันนี้ผมจะพามาดูว่าวในบ้านผมนะครับอ่า ไปเราจะเป็นแบบนู้นกันไอ้ ก็ นี่ก็คือว่าวควายตัวที่หนึ่งนะครับอ่า นี่ ฮ่า นี่ เชฟ เดี๋ยวเดี๋ยวหันแบบนู้นนะ เชฟ นี่ นี่ มาเป็นนายธงชาตินะครับนี่สวยเปล่า อ่า ตัวนี้ถ้าใครถามว่าปีก็ได้ปีเม็ดสองนะครับเออหนึ่งเม็ดสองอ่ะ อันนี้ก็คือว่าควายตัวที่หนึ่ง อ่า เอาควาย เดี๋ยวพาไปดูตัวที่สองกันไป มาต่อกันครับ อันนี้ก็เป็นว่าวควายตัวที่สองนะครับนี่ เป็นแบบม้าลายขนแบบนี้ครับนี่ นี่สวยงามอ่าว่าวควาย ตัวนี้ของผมนะครับมาทำเอง ให้พ่อทำให้ อ่า สวยนะครับตัวนี้ หันหัน อ่า สวยใช่ปะ ตัวนี้ขึ้นดีนะครับอ่าขึ้นดี แบบว่าตัวนี้ทีเดียวขึ้นเลยนะ วันแรกที่ทำอ่ะพอทำเสร็จก็ไปเทสครั้งเดียวติดลมเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ตั้งให้ดี นี่ว่าควาย ไม่ใส่เอกทีนะครับเอก นี่ครับก็คือเอกอ่า เอา อ๋อไม่ทำดีป่ะมันอยู่แบบนี้ ไอ้เหี้ยใครทำอ่ะ เมื่อกี้เอกมันนะ เหี้ยทำไมมันนั้นจังวะมันบางจัง เออช่างมัน นี่ก็เสร็จไปสองตัว อันนี้ก็ตัวนี้ผมชอบมากนะครับ ก็มีหลายเพจแล้วนะครับ อันนี้คือมือผมไปจิ้มเพนอ่า อันนี้ตัวที่สองผ่านไปไปดูตัวที่สาม นี่ครับก็คือตัวที่สาม ว่าวนกขาไตนะครับ อ่า ทุกคนเคยเห็นป่ะนี่ อ่า นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับที่บอก ตัวนี้ก็เป็นมิสสองเหมือนกัน นี่ อ่า มีหางนี่ เยื่อทำแบบหวานแววว้าสวยนะครับ ตัวนี้มันต้องติดนมแบบว่าหนักนะครับ ถ้านมเบาอ่ะมันไม่ค่อยติดอ่า อันนั้นก็จะเป็นว่าวของลุงผมนะครับ นั่น สองตัว ขอให้ช่องเป็นต้นรีวิว อ่ะ ไป เอาไปเก็บ ไปดูตัวสุดท้ายกัน อันนี้ตัวที่สามไปกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายครับ ว่าวงเดือน อ่า นี่ ตัวนี้ต้องหนังหัวไปหน่อยครับ มันต้องเอาหัวออก นี่ นี่มันหนักหนักหัวนะ อันนี้ก็คือได้เพมา สวยงามมันทุกกันนะ อันนี้ปีกแบบว่ามิดสองเหมือนกันนะครับ อันนี้สวยอ่าจะแมว สวย คืออันนี้แบบว่ามันไม่ค่อยผ่านนะครับ ตัวนี้เพราะว่าหนักหัวหน่อย อันนี้ก็เราเอกอะไรหมดแล้วนะครับ นี่ เอกมีหมด ไปเอาไปเก็บกัน มีหลายตัวนะ เราตัดไปตอนจบไว้ไป ก็ยังไงครับผมจบไปแล้วสวยกันหรือเปล่าว่าวทุกตัวครับ นี่ อันนี้สองตัวสองตัวนู้นอยู่ ตามจริงมีอีกตัวนะ เออ แต่ว่าอยู่บ้านยาเออ มาเป็นแบบว่าธงชาติอังกฤษ เออ ถ่ายรูปคู่กันสักหน่อย ทำไมหน้าปกปะ อ่า อุ๊ย เจ้าแมว วับ นี่ ก็คลิปนี้ขอตัวไปก่อนชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้า ถ้าชอบให้รีวิวว่าวก็คอมเมนต์มานะครับ ก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ